สวัสดีค่ะพี่น้อง จากท้องนาสู่อเมริกามาแล้วเนาะเจ๊หน่อยก็ได้มาพ้อพี่น้องที่เก่าเวลาเดิมเนาะ เจ๊หน่อยก็ได้มาอยู่ออกอากาศช่อง Sunai TV เนาะ Sunai TV นี่ก็ออกอากาศตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ของ Sunai TV นี่ก็มีหลายเนาะของมีอาจารย์สุนัยมีวันจันทร์วันพฤหัสวันเสาร์เจ๊หน่อยก็มีวันพุธวันอาทิตย์ของคุณโด่งก็มีวันศุกร์เนาะ อังคารศุกร์ของคุณนิยมกับวันอังคารเนาะกับพี่น้องก็เลือกเขาเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เจ๊หน่อยนี่ก็บ่แม่นเจ๊หน่อยอันดอกมันรุ่นย่ารุ่นยายแล้วเนาะปีใหม่นี่ก็เป็นตอนซื้อตอนเนาะ ให้หมั่นคือมดให้ทนคือปลวก ขันภาษามดปลวกนี่เนาะมันดูมันเนาะกะเนาะพี่น้องเนาะสัญญาณบ่ค่อยดีปานใดเด้ แล้วบัดที่นี่เจ๊หน่อยก็อยากมาเว้าในการต่อสู้ของลูกของหลานของหมู่เฮาเนาะให้หมั่นให้อดทนว่าซั่นเถาะสิมีอุปสรรคอีหยังแหน่ไม่แล้วอีหยังก็เปลี่ยนได้เบิดเด้อเปลี่ยนใหม่ แต่ว่าเมียเปลี่ยนบ่ได้เด้อเมียผู้เก่าเด้อพี่น้องเด้อแล้วบัดที่นี่เนาะแฟนรายการเฮาก็อยู่สู่หม่องเนาะทั่วโลกนั่นล่ะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเนาะช่อง Sunai TV นี่ก็มีจันทร์ถึงอาทิตย์พุละพี่น้องก็เข้ามาเบิ่งได้ของแฟนการต่อสู้เนาะประชาธิปไตยนี่มีทุกช่องเนาะอันให้ซอยกันเบิ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์ซอยกันเบิ่งเนาะแล้วก็ของเด็กน้อยคือกันเดี๋ยวนี้เด็กน้อยเขาต่อสู้นี่ก็โอ้อ่านทะลุเพดานไปแล้วเขาก็ซอยกันต่อสู้ให้อดทนให้หมั่นคือปลวกเนาะอดมันคือมดอดทนคือปลวกปลวกนี่มันคาบดินก้อนน้อยๆมาเฮาบ่เห็นได้พี่น้องแต่ว่ามันสามารถเฮ็ดให้พ้นปลวกจอมปลวกใหญ่เนาะในรัฐธรรมนูญก็ต้องประยุทธ์ก็ต้องลาออก สถาบันก็ต้องปฏิรูปเนาะสิมาอยู่นำกันจังซี่บ่ได้แม่นบ่พี่น้องแล้วให้เฮาอดทนเนาะเด็กน้อยเขาต่อสู้เขาซอยเพื่อนร่วมชาติเนาะขายกุ้งขายหยังแม่นบ่นายบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เด็กเส้นบ่เป็นหยังขายเนาะแต่โจรผู้ร้ายหลายๆบ่จับเที่ยวมาจับแต่รัฐบาลชุดนี้ก็บ่มีความสามารถเนาะนายกทักษิณแล้วออกมาเว้ามาเตือนก็แทนที่สิเอาไปปฏิบัติเนาะก็ใส่หมาแม่หมาเถิกออกมาเนาะกินหัวอาหารมีความผิดหลายว่าซั่นเถาะเลี่ยนายว่าซั่นเถาะไปคันว่าฟังทั้งประยุทธ์นี่โอ้ยย่องว่าเก่งว่าดีจังซั่นจังซี่แต่ความสามารถก็บ่มีชาวบ้านชาวเมืองเขาเห็นเนาะนายกทักษิณเราออกมาเตือนมาบอกแม่นบ่อันใดมันดีก็เฮ็ดเอาก็บ่เป็นเนาะเด็กน้อยเขาก็อยากซอยเพื่อนร่วมชาติก็ซอยบ่ได้ก็นำจับนำกวนเขาเนาะบ่มีความสามารถเนาะจักสิว่าจังได๋แม่นบ่พี่น้องเจ๊หน่อยก็โอ้ยอยากมาเว้ามาหยังเห็นเด็กน้อยออกมาต่อสู้ก็เจ้าของบ่อยากต่อสู้ก็เศร้าแม่นบ่นปช.นี่เขาออกมาเขาเป็น ร่วมแรงร่วมใจกันมาล้มมาตายเนาะเขาก็อยากต่อสู้แม่นบ่ผู้ใดสู้ต่อก็สู้เจ้าของสิมายุบองค์กรบ่ได้แม่นบ่เจ้าของอยากออกไปก็ออกเผด็จการนี่คือกันคันสิบ่ออกมา อันฟังเสียงประชาชนนี่เหลียวเบิ่งนี่ปีใหม่มานี่รัฐบาลกับเผด็จการนี่ ก็คือสิบ่ยอมง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะดิฉันก็ ลูก เล็กเด็กแดงเนาะพ่อค้าประชาชนเฮาต้องช่วยกันต่อสู้คันสิอยู่ร่วมชาติกันเนาะ อยู่ร่วมประเทศกันนี่ต้องเลือก112แม่นบ่ รัฐบาลก็ได้เผด็จการก็ได้เนาะนายหลวงเฮาก็บ่ยอมเนาะ สิสู้กับประชาชนนี่ น้ำน้อยมันแฝแพ้ไฟอยู่แล้วแม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าหยัง เจ้าของนั่นมีอาวุธจริงอยู่มีอำนาจจริงอยู่แต่ประชาชนมันหลายแม่นบ่ล่ะ60-70 ล้านนี่เอาเห็นดีนะกันอยู่จังใดสิเฮ็ดจังใดสิบ่อยากให้เป็นชาติเป็นบ้านเป็นเมืองบ่อยากให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองบ่อยากให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขบ่จังน้อยเจ้าของก็สิพากัน โลนคนป่วยจักสิพากันดื้อด้านไปเฮ็ดอีหยังแม่นบ่ลูกหลานออกมามาซอยกันเบิ่งแน่นี่เอาตำรวจมาจับเขานี่แหม เขาออกมาต่อสู้เขาออกมาบอกมาเว้าแทนที่สิพากันมันแม่นความเล็กน้อยเด้เนาะยอมเสียเปรียบจักหน่อยแม่นบ่ ก็มันว่าถอยคนละก้าวถอยเจ้าของน่ะ ก็โอ้ยพี่น้องปีใหม่มาแล้วให้เฮาดูเฮามันให้เฮาอดทนให้กำลังใจกันผู้ใดมีความสามารถมีหยังแนวใดให้ซอยกันเนาะ เพราะว่าทนายอานนท์เราก็บอกว่าเราสิพาผู้อพยพผู้ลี้ภัยอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนี่กลับประเทศไทยพาเย็นก็ว่าก็เห็นดีนำเด้เพราะว่ากลับไปผู้ลางคนก็ปรับตัวอยู่ต่างประเทศก็อยู่ได้แม่นบ่ล่ะผู้ลางคนก็ขึ้นฮอดบ้านขึ้นฮอดเฮือนขึ้นฮอดซ่านขึ้นฮอด รู้สึกเนาะ บ่ละตนกันบ่เห็นใจกันว่าซั่นเถาะไป คือคันเจ้าของอยู่ในอำนาจนี่เนาะ คือพ่อยิ่งลักษณ์เนาะเราบ่แก้แค้นเราแก้ไขแม่นบ่ ก็พากันมาเป่านกหวีดไล่เล่าเนาะ ไล่เล่าเราก็ยุบให้เรายุบสภาเราก็ยุบให้เราเลือกตั้งใหม่เราก็เลือกตั้งให้เราเฮ็ดหยังเราก็ยอมเบิดแม่นบ่ แต่ว่าประยุทธ์นี่บ่ได้เลยบ่มียอมบ่มีถอยนี่เบิ่งปีใหม่มานี่ยังพา <coughs> กันก้าวร้าวยังพากันสิเอาชนะเด็กน้อยบ่ชนะดอก เพราะฉะนั้นอย่าคิด ด้วยไว้ก็ได้ก็สิตายก่อนเขาแล้วหันใจว่าซั่นเถาะเพิ่นก็พากันสิโควิดเขาพากันอัน เบิ่งแน่เขาพากันอันนั้นแต่ละประเทศเนาะเขาพากันหาหวานหายาไปฉีดให้เด็กให้อันประชาชนพลเมืองเขาเนาะซอยเหลือพลเมืองเขาทุก วิถีทางแม่นบ่ แต่ประเทศไทยนี่บ่มีเงิน ซอยบำรุงบำเรอซุ่มเจ้าของเนาะว่านายหลวงว่าซั่นก็ห้องน้ำห้องฉี่ซื่อๆก็ อันไปปรับปรุงแก้ไขมันมีอยู่แล้วแม่นบ่เครื่องบินประชาชนบ่มีสิอยู่สิกินเนาะประชาชนเอาเงินไปใช้ ประชาชนสิติดไข้เพิ่นยังอยากให้ติดแล้วเนาะความหมายเพิ่นก็ได้คิดว่าเด็กน้อยเขาสิย้านโควิดเขาบ่ย้านเขาย้านเขาอึดตายหลายกว่าย้านโควิดเดี๋ยวนี้ ธรรมดาโควิดมันก็บ่ได้ตายไวตายว่าปานใดแม่นบ่ พักผ่อนกินน้ำร้อนแม่นบ่ คนฆ่าตัวตายมันหลายกว่าติดโควิดแม่นบ่ประเทศไทยคนอึดตายนั่นหลายกว่าโควิดอีกแม่นบ่คนตายย้อนโควิดมันก็บ่หลายดอกแม่นบ่ต้องยอมลูกหลานแม่นบ่ ปีใหม่มานี่ให้ หมั่นคือมดให้ทนคือปลวกคือดิฉันว่านี่ล่ะ ถ้าภาษากลางก็ว่าให้ขยันเหมือนมดให้อดทนเหมือนปลวกแม่นบ่ พากันดูกันมันอดทนปลวกน่ะมันคาบก้อนดินก้อนน้อยๆมาน่ะมันใส่ความอดทนพยายาม จนได้พ้นอันนี้เฮาคือกันเฮาพี่น้องเสือแดงสู้มาเป็น10 ปีแม่นบ่ แต่ยังบ่ทันได้เห็นรูปเห็นร่างเพราะว่าคุณจตุพรพอแต่เด็กน้อยสิออกมาแม่นบ่ หัวมันบ่ถือมันบ่เซาแม่นบ่คันหม่องใดต้องเกาหม่องหันแม่นบ่ คันหัวไปเกาตีนคันตีนไปเกาหัวมันบ่เซาแม่นบ่พี่น้องเพราะฉะนั้นคันหม่องใดต้องเกาหม่องหันในเมื่อปัญหามันมาจากสถาบันแม่นบ่สถาบันให้ท้ายคือให้ท้ายประยุทธ์เดี๋ยวนี้ละ เฮ็ดผิดปานใดเฮ็ดชั่วปานใดเนี่ย คันว่านั่น ค้ายาเสพติดติดคุกติดตารางฟังทางนี้แม่นบ่ยุบไทยรักไทยยุบพลังประชาชนแม่นบ่ยุบพรรคอื่นเพื่ออยากฮู้คือกันว่าเพราะฉะนั้นบ่สู้บ่ได้แม่นบ่พี่น้องปีใหม่มานี่เนาะต้องเต็มที่เลยซอยกันผู้ใดมีความสามารถแนวใดซอยกัน ให้อดทนลูกหลานก็ได้ให้สามัคคีกันแต่เฮาสามัคคีปานนี้เฮายังสู้เขาบ่ได้แม่นบ่ พี่น้องลูกหลานเฮาอยู่ ทั่วบ้านทั่วเมืองเขาออกมาเดี๋ยวเขาเห็นพี่น้องแฟนรายการอยู่ทั่วโลกก็ได้ก็อย่าลืมเบิ่งรายการเด้อเจ๊หน่อยหรือว่า Sunai TV นี่ล่ะกดไลค์กดแชร์เนาะ หรือว่า ส่องไว้ทีวีก็หรือว่า เด็กน้อยก็มาถือทางแล้วเนาะเฮาเบิ่งมาแล้วเนาะมันมาหลายแล้ว อย่าคิดว่าเฮาต่อสู้ผู้ลางคนก็ว่าสู้มาโดนแล้วบ่ได้อีหยัง ได้เป็นหยังสิบ่ได้เนาะ ทะลุเพดานมาป่านนี้เฮาได้เฮามาไกลแล้ว แม่นบ่เด็กน้อยเขากล้าปากกล้าเว้าแม่นบ่ คันหม่องใดต้องเกาหม่องหัน คันสิอยู่เป็นประเทศที่บ่ซอยกัน แก่เนาะต้นไม้ใหญ่นี่มันตายแล้วมันก็สร้างปัญหาเด้ เห็นบ่ต้นไม้เฮาสิปลูกเฮือนปลูกซ่านนี่ซั่วสิก้นเงาก้นหากมันออกแม่นบ่64บ่ ทาง21เนาะ ปีใหม่นี่มันก็ทั่วโลกก็มีปัญหาแน่เนาะเรื่องโควิดแม่นบ่ได้วัคซีนมาแล้วโควิดมันก็วิวัฒนาการมันไปเห็น อันเฮ็ดให้มันเชื้อรารุนแรงไปอีกแม่นบ่มันก็มา กินหัวเบิดอีหยังก็ได้เนาะ เขาตัวจังได๋ก็ไปนำเขาเบิดล่ะบ่มีสมองเนาะ เพราะฉะนั้นคันบ่ได้ผู้นำบ่ สิปล้นสิจี้สิ ก็อย่าคิดว่าเจ้าของสิปลอดภัยเนาะคันเจ้าของอยู่ดีกินดีแต่ผู้เดียวแม่นบ่ มันเหลื่อมล้ำต่ำสูงกันหลายเขาก็บ่ยอมแม่นบ่ เจ๊หน่อยก็โอ้ยอยาก จักสิว่าจังใดเนาะก็ได้แต่ให้กำลังใจเนาะ บอกให้พี่น้องให้อดทนว่าซั่นเถาะให้สู้ ให้ต่อไปให้พักการต่อสู้นี่มันก็ยากอยู่เด้พี่น้องไหนสิหนีเวียกหนีงานมาเนาะไหนสิตากแดดตากฝนไหนสิใช้เงินใช้ทองเนาะมันบ่แม่นเรื่องง่ายเพราะฉะนั้นมันต้องสู้ไปสู้ไปนี่ให้มันฮู้ไปว่ามันสิบ่ฟังไป มันสิบ่ยอมประชาชนนี่ก็ให้มันฮู้ไปว่ามันสิ ดื้อด้านไปซ้ำใดเป็นบ่ทั่วโลกนี่นะ มันสู้ประชาชนบ่ได้เนาะเผด็จการนี่ มันล่มสลายกันเบิดละคันบ่ยอมบ่ฟังแม่นบ่แล้วสมมุติแน่เฒ่าตายแน่เนาะบายหลายเนาะ เพราะฉะนั้นปีใหม่นี้เนาะพี่น้องเนาะก็ให้ทุกคน เจ๊หน่อยก็สิบ่ได้เว้านำพี่น้องหลายเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่อึดบ่อยากรายการเฮาสิเบิ่งก็ได้เนาะ ก็ ปีใหม่นี้หลานเนาะให้ตั้งใจ ให้พากันใส่ความอดทน ทนายอานนท์เราก็ว่าเราสิพาซุ่มพี่ซุ่มน้องเฮากลับบ้านกลับเฮือนเนาะ กลับไปหาพี่หาน้องเนาะประเทศไทยนี่บางคนเขาก็บ่อยากอยู่ดอกคันออกมาอยู่ต่างประเทศได้ก็มาได้เบิดครอบครัวมาเบิดพี่เบิดน้องเขาก็อยากว่ามัน เด็กน้อยเขาก็พยายามสิซอยบ้านซอยเมืองเนาะ ก็บ่ได้ รัฐบาลก็บ่เอานำเจ้าของมีอยู่มีกินบ่ยากแล้วเจ้าของมีอยู่มีกินแม่นบ่มันก็เจ๊หน่อยกับมื้อนี้ก็เอาซ้ำนี่ก็ให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อให้ โรคภัยไข้เจ็บก็อย่าให้มาเยี่ยมมาหาเฮาเนาะให้เฮาสามัคคีกันเนาะ กับบ้านเพื่อเมืองเฮาเนาะพี่น้องจังใดกับคนไทยคือกันเนาะอยากให้เขาฟังอยากให้ทุกอย่างจบลงด้วยดีเนาะบ่อยากให้มีเลือดเสียเลือดเสียเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ เจ๊หน่อยก็ได้มาเว้าได้มาคุยซ้ำนี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อให้อดทนน้องนะพี่น้องไปก่อนขอพระเจ้าอวยพร ตลอดปีนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อให้ทุกคนมีความสุขขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ